สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชีวันสมบูรณ์ชื่อเล่นชื่อน้องไบโอครับ วันนี้ ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวในบันทึกประจำวันครับ ซึ่งวันที่ผมเลือกนั่นก็คือ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ไปเที่ยววัดดอยสัพพัญญูกับ ย่า พ่อ แม่ และน้องครับ และที่วัดดอยสัพพัญญูนั้น ยังมีพระเจ้าสี่ทิศที่ต้องเดินบันไดขึ้นไปสูงมาก ผมกับครอบครัวจึงต้องเดินบันไดขึ้นไปสูงมาก จึงทำให้เหนื่อยมาก แต่ทุกคนก็เดินขึ้นไปถึงได้
พอขึ้นไปแล้วเป็นไง
พอขึ้นไปแล้วก็เจอรังผึ้งมากมายเลยครับ อยู่ที่พระเจ้าสี่ทิศครับ และนี่คือรูป วันที่ผมประทับใจ ขอบคุณครับ <laughs>